สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับคู่หูป้ายยานะคะฮอลลี่ค่ะ
แล้วก็ไอนะคะ
แล้วก็พบกับรายการใหม่นะคะ ที่จะรีวิวสั้นๆ นั่นคือรายการว่าสั้นว่าซ่าน <laughs> วันนี้นะคะจะมาหยิบลิปตัวที่เป็นกระแสดังมากตอนนี้ทั้งสองตัวนะคะก็คือลิปของพี่อิงนะคะ
ว่าสั้นว่าสั้น อือหือ อ่าฮะ INGU
อ่า แล้วก็ลิปของพี่นัทนิสามณีนะคะ
นิสามณี
ก็เราสองคนก็มีเป็นอันนี้นะคะ ซื้อมาลองแล้วสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะมารีวิวสั้นๆว่า
เอ๊ะถูกได้ไหม
เฮ้ยมันสีประมาณไหนเนี่ยคือตอนนี้หน้าเต็มมากเหลือแบบเหลือปากนะคะ
<laughs> อ่ะฮะ
ก็คือเดี๋ยวทาให้ดูเลย
ทุกคนจริงๆนะ พอทาปากอ่ะ มันก็ไม่ได้เกิดสีขึ้นหรอก เพราะว่ามันคือลิปมันค่ะ อันเนี้ย
ใช่ มันคือลิปมัน
เออ
แต่เราจะมาให้ดูแบบ finish ว่าเอ้ย
ใช่
เป็นยังไงบนปาก
ของไอ้อะทุกคนมันมีสองสูตรไงมันมีสูตรกันแดดกับสูตรที่เป็นแบบทากลางคืนอะไรเงี้ย
เออ แล้วเนื้อเหมือนกันไหมสองตัวเนี้ย
ไม่เหมือน ตัวเนี้ยจะมีความเนื้อเหนียวกว่าเออไอก็เลยไว้ทากลางคืน
อ่ะ อืม
แต่ก็เขาก็ไม่ได้ออกมาชัดเจนว่ามันจะให้เป็นสูตรกลางคืนนะเออ แต่เราแค่รู้สึกว่ามันมันหนาเติบกว่า
อืม
ก็เลยใช้กลางคืน แต่ว่าถ้าเป็นตัวเนี้ย
อ่า
มันจะมีความกันแดดด้วยไง ก็เลยใช้แบบระหว่างวัน
แล้ว finish ออกมาบนปากเหมือนกันปะ
ก็คล้ายๆกัน ดูไม่ออกว่าเป็นสูตรไหน เออ ถ้าตรงๆเลย อ่ะเดี๋ยวทาให้ดู แต่ว่าขอเลือกทาเป็นสูตรเดียวแล้วกัน เป็นสูตรกันแดดแล้วกันถ้างั้น
อ่ะ โอเค
นี่นะคะ มันจะหลอดดีอย่างนี้ทุกคน แล้วทุกคนเดี๋ยวนะ มันจะมีค่ะเหนียวเหนียว
อะไรนะ <laughs> เหนียว
เหนียว เหนียว
อ๋อ โอเค
นี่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 เห็นนะ ข้างบนแห้งมากเห็นนะข้างล่างจะแบบมีความแบบ
เออ อืม
ฉ่ำวาวขึ้นอะไรขึ้น แต่ว่าไม่มีสีนะคะทุกคน อย่าคาดหวังสีกับเขา เพราะว่าเขาเป็นลิปมัน
เออ
<laughs> แล้วก็แนะนำให้ทาแบบว่าสมมติถ้าอยากทาตัวเนี้ยไปข้างนอกใช่ปะให้ทาลิปสติกก่อน แต่ลิปสติกอะต้องห้ามเป็นอะไรที่เป็น
เออ
gloss หรือเป็นมันๆ เราลองมาแล้วเว้ย คือมันจะเหนียวแบบไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้จริงในประเทศไทยประมาณนี้แหละ
ฮอลลี่เคยใช้ตัวชมพูแล้วนะคะ ตัวตัว blush อันเนี้ย ก็คือแบบว่า เออ มันก็ให้ความชุ่มชื้นดีมากแบบ
อืมประมาณเนี้ย
คือทารอบเช้ารอบเดียวอะอยู่ทั้งวัน
ใช่
คือมันชุ่มทั้งวันจริงๆอะ
เนี่ย
ต่อให้แบบเราจะกินอะไรหลุดก็ตามนะคะ
เห็นปะ
ก็ยังชุ่มอยู่นะคะสำหรับตัวนี้นะของพี่อิง
ใช่ อืม
ถือว่าดีแล้วก็คุ้มราคาเราว่า
ใช่ ส่วนตัวเนี้ยเราจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆแล้วกัน คือตัวเนี้ยเราใช้กลางคืนเพราะว่าเรารู้สึกว่าเนื้อมันจะมีความเข้มกว่าหนากว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งพอทาไปแล้วอะตื่นเช้ามาข้ามคืนอะไม่แห้งเลย อืมปากไม่แห้งเป็นขุยก็คือดีเหมือนกันนะคะ
อืม
ก็ลองไปดูนะคู่นี้ส่วนมากเขาจะขายเป็นแบบคู่ดูโออะเนาะ
อืม
ก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท ห้าร้อยกว่าบาท
อืม
ถือว่าดี
แท่งละสองร้อยเก้าสิบใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ประมาณสองร้อยเก้าสิบถ้าแท่งแยก
อ่า ส่วนอันนี้ของพี่นันนะคะ แท่งละหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาท ซื้อในวัตสันนะคะ
อืม
เขาจัดโปรโมชั่นอยู่ ฮอลลี่เนี่ย ก็ซื้อเป็นตัวราสเบอร์รี่มานะคะ นี่จะบอกว่าเขาก็ให้มาเยอะอยู่นะ เห็นปะสำหรับราคาเนี้ยแล้วก็แอบไปดูคลิปพี่นัททามา
โอ้ยเยอะอยู่
ทาได้ห้าพันครั้ง
โอ้โห
เออถูกมาก
เยอะนะอ้อยแต่แต่ลิปแบบนี้มันหมดช้าไง เออ
ใช่ แล้วดูนะคะ อันนี้คือปากสดๆที่แบบ เฮ้ยไม่มีอะไรนะ
อืม
นี่ประมาณนี้นะคะ ทาให้ดู
มันจะมีสีนิดนึงปะละเลือก
อ่ะ เราทามันสามรอบ เห็นปะ
อ๋อสีมันก็ขึ้นหน่อย
เฮ้ย มันก็
ละเลืออยู่ เออ
<laughs> อ่ะทาปากบนด้วย
มันจะคนละ feel กันนะทุกคน อันเมื่อกี้จะเป็นลิปมันแบบบำรุงปากเลย แต่อันเนี้ยมันจะมีความเป็นลิปมันด้วย แล้วก็เป็น lip tint ที่มีสีอ่อนๆ
ใช่
เออ feel แบบถ้าใครเคยใช้แบบลิปไอซ์อะไรอย่างงี้ป่ะ เออ feel feel นั้นคล้ายๆกัน
เราว่าเราว่า feel ลิป Maybelline สมัยก่อนที่มันขายดีอะ
อ๋อ แท่งเล็กๆอืม
ใช่ แต่ว่าเราว่าอันนี้เนื้อค่อนข้างเบาสบายปากเลยนะ รู้สึกว่าแบบว่า
อืม
ต่อให้ทาเยอะอะมันก็แบบไม่ได้แบบ
อืม
อันเนี้ยคือคิดว่าคนที่ไม่ชอบความเหนอะน่าจะชอบ แล้วก็คนที่แบบปากแห้งก็น่าจะชอบ
อืม
เพราะว่ามันก็ยังแบบมีความชุ่มชื้นอยู่ แล้วก็แบบมีสีด้วยที่แบบว่าเออเห็นสีจริงๆอะไรเงี้ยเราคิดว่าถ้าทาหลายรอบน่าจะได้ใช้กว่านี้นะ
อืม อืม ใช่
ใช่ไหม
แต่ถ้าความอยู่ทนก็คืออาจจะกินข้องกินข้าวกินน้ำก็คืออาจจะหายไปนะทุกคน
ใช่ใช่ ใช่ก็ก็เติมได้
เพราะว่า มันความลิปมันอะเนาะ lip tint
แต่ มันห้าพันครั้งเติมไปเถอะ <laughs> เออ
เออเติมไปเถอะมันมันหมดยากเออ
อืม
นั่นแหละ
ก็
ถือว่า work นะ
เออ ถือว่า work เราว่าอันเนี้ยใช้ทาทับลิปอื่นจะสวยสำหรับผู้หญิงที่แบบแต่งหน้านะ
ใช่ บำรุงบำรุง อืม
ส่วนถ้าแบบว่าใครแบบว่า อยากแบบ เอ้ย แต่งหน้าแบบดูแบบธรรมชาติอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ถูกและดี
ใช่
ตำได้ค่ะ ถือว่าพี่ๆเขาทำออกมาดีมากๆนะคะ แล้วก็ใช้แล้วปากไม่แห้ง
ไม่แห้งใช่ใครเป็นสายปากแห้ง
เออ
ปากเป็นขุย ลอง
อืม อันเนี้ย
แล้วหายจริงๆ อืม
อันเนี้ยเติมระหว่างวันแบบเราชอบมากเลยอะ
ใช่ส่วนอันเนี้ยก็เติมระหว่างวันได้
คือรู้สึกว่าทาทับลิปสีอื่นแล้วมันเออมันยังสวยแล้วมันก็แบบไม่ได้ไม่ได้มันเหมือนแบบกินไก่มาก
เออมันมันสวย อืมอ่ะให้ดู finish ใกล้ๆทั้งคู่เป็นอย่างนี้
อืม อันนี้จะมันกว่า
ใช่ไหม
มันมีความ gloss กว่า
อืม ประมาณนี้ทุกคน
ไปตำค่ะ ถูกและดีนะคะ คุณภาพดีราคาดีนะคะ ก็ไปอุดหนุนพี่ๆเขาได้นะคะ ก็ไปแล้วจบแล้วคลิปเนี้ย
ไปละช่วงเนี้ย
เห็นไหมสั้นไหม <laughs> บ๊ายบาย
bye bye เดี๋ยวว่าสั้นว่าสั้นช่วงช่วงใหม่ ช่วงหน้าจะมาใหม่
เออ โอเค ไปค่ะ
<laughs> จะเป็นตัวไหนก็รอติดตามกันจ้า
ติดตามกันนะคะ คู่หูป้ายยาค่ะ